สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องน้องแพม ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ กินตามสีเสื้อนะคะ มี
มีหัวหน้า หัวหน้าสองหัวหน้าสอง
มีทั้งหมดสี่คนนะคะ ไปดูกันเล
เออเยี่ยแต่ทีเด้
ย นี่นะคะ ให้น้องน้องฝั่งสีแดงรีวิวของเราก่อนนะคะรีวิวมาค่ะ มีขนมอะไรบ้างค่ะ ให้
เล่
มาขอมา
เล่เล่ฟ้า
ไม่ต้องจับ
นมมันยังอะนมเล็กแต่ซอย ขนมขนมอะเย่
คาริซีโก้
คาริซิโก้ก็อันนี้ชิลลี่ อันนี้ชิลลี่
โอเค มาดูฝั่งเราบ้างนะคะ นี่ อันนี้
โคโคลี่โคโคลิ
โคโคลินะคะ อันนี้เรา
โลตัส
ไอโลตัสน้องไก่ทอดนะคะ
นี่ก็คือทิวรี่
ทิวลี่สีแดงค่ะ อันอีกเนี่ย อันนี้อะไรอะ
ทาวิโก้ทาวิโก้
มีโดลี่นะคะ อันนี้มีโดลี่นะคะ สีแดงค่ะ
ทาวิโก้ได้แล้วนะคะ
ของพวกเราก็มีห้าอย่างของเขาก็มีสี่อย่างนะคะ เราไม่โทษกันก็ไม่เป็นไรนะคะ งบทั้งหมดนี้สี่สิบบาทค่ะ
ดี เยอะ
อ่านี่มาค่ะ มาค่ะ แล้วก็โอ้
อุ้ย
my god ทุกคน เราก็จะมากินกัน
ทุกคนต้องหยับนั่งงานกูนิ้ว
นี่นะคะทุกคน เราก็จะมากินขนมแข่งกัน จะกินมันนะคะ
ก็กินแบบก่อน กินน้ำก่อนเด้อ
มาแข่งกันนะคะ กินอะไรก่อนก็ได้นะคะคนกินให้หมด
กินน้ำก่อน
หนูจะกินไข่โก้ก่อนนะคะนี่ค่
นี่เรียกเอาเอาเลย
จะกินทิว
ะ
จะกินทิวรี่ก่อนนะครับ
อันนี้ก่อนนะครับ อ่ะกินน้ำกินน้ำอะไร
นี่
กินน้ำม
กินปิ้งีไก่ทอดนะครับ
ดา ลออีมีดาริ
นี่นะ
เราจะกินน้ำมีดาริก่อน
นี่นะคะ พาริโก้ก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน อร่อยมาก
มีดาริจะเป็นสีแบบ
ทิวรี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มา มากินแข่งกันเลยเด้อจับเลยนะหนึ่งสองไม่อยากพวกเรากินน้ำ
แบ่งกันกินค่ะ
มักยุงคือประมาเขากล้องเนี่ยของเด็กชายนิวนะมันยังไม่รีวิว
รีวิวไปแล้ว
ที่
ไม่ได้เราเอง
อืม
ฮะอืมอืมอืม
ยุงอย่ามาอี
อะไรเนี่ย
เมื่อวานนั้นรีวิวไปเรื่อยเมื่อวานนั้นอ่ะ เจ้ากำลังเล่าไหม อันนี้ อี พี สอง
มันเออพีงง
อันนั้นมันโดดบ่เสร็จ
อันมันโดดไปเลย
อันที่ อันนี้มึงกินไปแล้วเจ๊
กินนะ
ค่ะเราจะมากินอันนี้ต่อ
แบ่งกูน้ำมันนึง อืม
กินน้ำเบิร์กันกูวะ จะมากินตัวนี้นะครับ
แบ่งคนละอันเนอะ
ชิลลี่นะ
ไม่สองอัน
ไม่วะ
เดี๋ยวมานะคะ
ชิลลี่นะครับ
แบ่งคนละอันเยอะ
อือในปากแห้งเขา เขานั่นดิ นะครับชิลลี่
เขากินขนมหมดหลายอย่างมากเลยก็ได้นิดเดียวเอง ถ้าอะไรหมดแล้วโชว์ให้เขาดูได้นะคะ นี่ของเราก็หมดเป็นหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ น้องให้เงินจะกี่ชิ้นละ ใส่ขยะด้วยค่ะทุกคน
นี่อยากกินสามอย่างแล้ว กูก็กินสองอย่าง
เอาผู้ใดกินอันไหนเบิดแล้วบอกความ ฝั่งสีแดงก็กินหมดแล้วเหมือนกันนะคะหนึ่งชิ้นเหมือนกันเสมอกันนะหนึ่งชิ้นก็ละเด้ คือเบิดแล้วคือกินหมด
มึง นั่นให้เร็วๆดู กูก็กินไปแล้ว
เอ๊ะอย่าง
อยู่น้ำมาก
กินน้ำมันจังเร็ว
โกงมาให้กูความเหลือ
อืมมันก็หู อืมป้าวะ
กูเป็นคนซื้อนะ
กูเป็นคนซื้อ
เออ
นี่เขาหมดไปอีกแล้วนะคะสองชิ้นนะคะ
เงินกู
ฝั่งนี้ก็ไปสองชิ้นแล้วนะคะเราเพิ่งได้ชิ้นเดียวเองอันนี้ก็ยังไม่หมด
อันนี้อันที่สาม นิวแบ่งกัน
เดี๋ยวนี้
ไอ้กูกินไปเลยเด้อนี่แบ่งกัน
หมดแล้วค่ะสองชิ้นต่อกันแล้วนะคะ
อืมไม่ถูก
อืม
รสอะไร
เดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวเอากล้องซูมนะคะ
นี่คือนะคะอันนี้
เปรี้ยวมาก เอาหมดไปสองอย่างแล้วค่ะ
สามสามต่อสาม
ทำมือแล้ว
นี่สองต่อสองอ่ะ
มีคน
ประกอบกันก็บอกว่า
เปรี้ยวมาก บอกน้องหาว่าอะไรที่นึงอ่ะ
พอได้สามชิมแล้วค่ะ
สามสองสอง
เอาไว้นมมันก็จืดหลาย ไม่ชอบหนูไม่ชอบนมเปรี้ยวอ๋อไม่ชอบนมเปรี้ยว
เริ่มกิน เรากำลังอืม
ไม่ชอบแนงก็แล้วก็ซอย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หาเส้นเหยียบม้ามันนะ
แล้วกูจะมี
หาเส้นมันเด้อ
เอาไว้
แบ่งกัน
อีละที่กินบ่ อันเนี้ย ห้องสีแดงมีห้าชิ้นของเรามีสี่ชิ้นนะคะ เราสองของเขาสามนะคะใครจะหมดกันกันนะคะ
มาคุม
หมดแล้วค่ะความจริงแล้วค่ะเหลือชิ้นสุดท้ายก็คือนมเปรี้ยว <laughs> อืม
กินได้ค่ะ
ไม่รู้
เร็ว เอาเร็วเลยเอาอะไรหมดเลย เบื่อละ
ไม่รู้
หมด หมดแล้วค่ะ เราได้สี่ชิ้นแล้ว เราชนะเย้
ก็ไม่อยากก็ของผู้ใหญ่เนอะ
อ้าวก็มาเป็นไรนี่เธอหาได้สี่ชิ้นเอง เออ ทุกคนคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีบทลงโทษผู้แพ้ด้วยนะคะ โดยการสกอตจัมห้าสิบครั้งค่ะ เสีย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 ไปดูกันเลยไป
จริงหลีก็ได้
น้องเขาถามว่าปั่นจิ้งหรีดได้ไหมทุกคนปั่นได้ค่ะ เราอารมณ์ให้เอาปั่นจิ้งหรีด ยี่สิบครั้งค่ะ
ห้าร้อย เอาประมาณสามสิบครั้ง
อ่ะ เราก็จะเป็นคนถือกล้อง
หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า
อร่อยมากทุกคน
นิ้วสกอตจำเนี่ย
เอ็ด
แต่มึงก็เฮ็ดทีหลังเด้อ
สิบสามแล้ว
มิว เฮ็ดทีหลังเด้อ
<laughs> เนี่ยวหยุดพื้นค่ะให้จะเป็นลมแล้วค่ะทุกคนผสมพยาบาลค่ะ บื้อบื้อ
เงินผู้ใดน่ะตกอ่ะ
สิบเก้า
น้องนิวคะยืดพื้นค่ะ
วิดพื้น
ห้าสิบค่ะ แต่พี่อนุโลมให้เหลือยี่สิบค่ะ
สิบเก้าแล้วยี่สิบโอ้ย
เอาเลยค่ะ
ยี่สิบแล้วนะคะทุกคน
หนึ่ง สอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่เอ็ดยี่สอง
โอ้ย
ครบแล้วนะคะ
ยี่สาม
ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปกินตามสีเสื้อนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ
อี พี ที่สองเธอกระบอกไหม